สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับเรามาถึงบทส่งท้ายของพระธรรมวิวรณ์กันแล้วครับพระธรรมวิวรณ์บทที่22นะครับข้อ6เป็นต้นไปจนถึงจบเนี่ยเป็นบทส่งท้ายแล้วครับเราจะเห็นว่ายอห์นกำลังนำให้เรา ได้รับการหนุนใจจากพระเจ้าในช่วงตอนท้ายนี้ครับให้พวกเรายืนหยัดอย่างมั่นคงครับยืนหยัด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยึดพระนามของพระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่นครับให้ตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างถูกต้อง ไม่ว่า สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับผู้เชื่อเกิดการข่มเหงเกิดการกระดานอาหารเกิดการพลัดพราก แต่ยอห์นบอกเราว่า ให้ยืนหยัดอย่างมั่นคงในองค์พระเยซูคริสต์เพราะ เราได้รับการหนุนใจว่าพระองค์จะเสด็จมาเร็วๆนี้ท่านที่รักครับและนี่เป็นความหวังทำให้พวกเราในฐานะที่คริสตชนนะครับเป็นคริสตชนต้องรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์อย่างตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อ นะครับบางคนบอกยาวนานเหลือเกินเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับว่ามันยาวนานอะไรยังไงคำที่พูดไว้นี้ จะมาเร็วๆนี้ เป็นความหมายตามตัวอักษรหรือเชิงสัญลักษณ์ เอาละครับเราไปดูพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมวิวรณ์วันนี้ไปบทที่22ครับข้อ6ถึงข้อ11ครับ พระเจ้าพระเจ้าพี่น้องดูด้วยกันนะครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่22นะครับข้อ6ถึงข้อ11นี้นะฮะ ยอห์นก็หนุนใจเราใช่ไหมครับเรามาดูพระวจนะพระเจ้า และทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริง และองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้าแห่งหัวใจของการเผยพระวจนะ ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาสำแดงถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้าแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ โอ้ เราเห็นพระพรนะครับในพระวจนะพระเจ้าในช่วงตอนท้าย นะ ซึ่งตอนนี้ทูตสวรรค์เป็นคนบอกแก่ยอห์นครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ยินนั้น เป็นถ้อยคำที่ ถูกต้องเชื่อถือได้และเป็นความจริง นะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยที่ยอห์นกำลังบอกพวกเรา นะครับบอกว่าสิ่งที่เขารับรู้มาจากทูตสวรรค์ คือความจริงที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเขาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่ง หัวใจของการเผยพระวจนะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ยอห์นได้เปิดเผยไปนะครับบอกว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้า เกิดขึ้นในไม่ช้านะฮะ กำลังทำไมครับ กำลังเรียกร้องพวกเราครับ ในฐานะที่เป็น ประชากรของพระเจ้า ให้ ต้องให้ความสำคัญแก่พระวจนะของพระเจ้า ให้ความสำคัญแก่สิทธิอำนาจของพระเจ้าผู้เป็นผู้แจ้งข่าว นะครับและเรียกร้องให้พวกเราตอบสนองต่อพระวจนะอย่างถูกต้องด้วยครับ ดังนั้นถ้าเราตอบสนองอย่างถูกต้องต่อสถานการณ์ ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรายึดถ้อยคำเหล่านี้ที่เป็นคำเผยพระวจนะว่าเป็นความจริง ว่าสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงเกิดขึ้นนั้น เราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่ถูกจดชื่อไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เราจะไม่ล่วงหล่นลงไปเข้าสู่การพิพากษาสู่บึงไฟเหมือนกับบรรดาสัตว์ร้ายทั้งหลาย ดังนั้นครับ ถ้อยคำเหล่านี้ เป็นคำเผยพระวจนะเป็นสิ่งที่หนุนใจครับและไม่เพียงเท่านั้นนะในข้อ7ยังบอกต่อไปว่า นี่แน่เราจะมาเร็วๆนี้ ความสุขมีแก่คนที่ถือรักษาคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ คำเรียกร้องบอกพวกเราว่า พระองค์ จะมาแน่ๆและสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดาธรรมิกชนทั้งหลายที่เชื่อนะครับวางใจในพระองค์วางใจในคำเผยพระวจนะเหล่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีสันติสุขครับมีความสุขครับ ไม่ว่าฟ้าจะถล่มดินทลาย แต่พระเจ้าพระองค์มาแน่นอนและพระองค์จะทรงปกป้องธรรมิกชนก็ดีนะครับให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าถึงแม้บางคนจะต้องมีเหตุ จะต้องล่วงหลับไปก่อน แต่เขายังอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าอยู่ในพระทรวงของพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และอยู่ในการพิพากษาที่พระเจ้าปกป้องเขาไว้เพราะเขาเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า นะครับ และคำว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับเป็นคำที่พูดแทรกออกมา และเป็นบอกพวกเราว่า นี่คือความหวังครับ ชัวร์แน่นอน นะครับไม่ใช่เหมือนใครบางคนบอกว่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะจะกลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นี่คือคำที่พระเยซูสัญญา มาแน่ๆ นะครับมาแน่ๆแต่ที่แล้วครับมีปัญหาครับ เพราะคริสตชนในยุคแรก ผิดหวังครับ ผิดหวังเพราะว่าบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้จะมาเร็วๆนี้ นะครับ ปรากฏว่าเขา รอจนกระทั่งเสียชีวิต รอจนล่วงหลับไปแล้วเขาทั้งหลายผิดหวังเพราะ พระองค์ไม่เสด็จมาครับ นะครับ ดังนั้น ท่านเปโตรจึงหนุนใจครับในคริสตจักรในยุคแรกบอกว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ได้เฉื่อยช้าในพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงมาแน่นอน นะครับแต่พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ เพราะ ทำไมครับยังมีคนไม่กลับใจจำนวนมาก และสำคัญที่สุดยังมีคนเข้าอาณาจักรสวรรค์พระเจ้ายังไม่ครบจำนวน นะครับการอดกลั้นพระทัยของพระองค์ ไม่ใช่เป็นการที่พระองค์ทรงล่าช้าในพระสัญญา ดังนั้นครับ พระเยซูพระองค์ทรงเน้นกับพวกเราครับ ว่า เราต้อง รู้วาระและเวลาครับ คำว่าเร็วๆนี้ พระองค์ทรงมีพระประสงค์ครับที่พระองค์ทรงบอกว่าเร็วๆนี้ เป็นคำหนุนใจด้วยนะครับพี่น้องครับเป็นคำหนุนใจบรรดาคริสเตียนในยุคแรกที่ถูกกดขี่ข่มเหง นะครับเขาจะอยู่อย่างไรถ้าเขาไม่มีความหวัง คำว่าพระองค์จะมาเร็วๆนี้เป็นความหวังทำให้เขาอดทนยืนหยัดและเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ครับ นะฮะเพราะนั้นคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เกิดสันติสุขครับ ไม่ว่าจะถูกข่มเหงถูกฆ่าถูกทรมานนะครับถูกเกิดความทุกข์ยากลำบากใดๆก็แล้วแต่นะ พระเจ้า พระองค์ยังทรงเป็นความหวังเสมอครับ ดังนั้นคนที่มีความหวัง จะมีชีวิตอยู่อย่างมีสันติสุขครับ นะ พวกเราทุกคนครับดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับมีความหวังใจในพระองค์ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาและดำเนินอยู่ในความรักของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เราและให้เรานั้นมีความรักต่อกันและกันครับ ในข้อ8บอกต่อไปครับว่า ข้าพเจ้าคือยอห์นเป็นผู้ได้ยินและได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้และเมื่อข้าพเจ้าได้ยินและได้เห็นแล้ว ข้าพเจ้าก็ทรุดลง นมัสการแทบเท้าทูตสวรรค์ที่สำแดงสิ่งเหล่านี้แก่ข้าพเจ้า ครับ ท่านยอห์น เห็นทุกอย่างครับ เห็นทุกอย่าง ได้ยินและได้เห็นเห็นไหมครับ นะ จริงๆเราไม่ต้องมาเถียงกันนะครับว่ายอห์นไปอยู่ในสวรรค์จริงๆหรือเห็นนิมิต นะครับ แต่ยอห์นเป็นการยืนยันตรงนี้แหละครับว่า เป็นไงครับ ได้ยิน ได้เห็น พอได้ยินได้เห็นครับสิ่งเหล่านั้นเกิดทำไมครับเกิดความยำเกรงพระเจ้า เกิด เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจึงทำไมครับ ทรุดตัวลงนมัสการ นมัสการใคร ปรากฏว่านมัสการทูตสวรรค์ เพราะสิ่งที่ทูตสวรรค์สำแดงนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ยอห์นจึงนมัสการดังนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราครับ ในบทที่19พี่น้องจำได้ไหมครับยอห์นเคย หลงนมัสการทูตสวรรค์มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วทูตสวรรค์บอกว่า ให้ลุกขึ้นเพราะทูตสวรรค์เองก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนกัน พอมาบท22ในข้อ8ตอนนี้ก็เหมือนกันยอห์นทำผิดครั้งที่2นั้นทูตสวรรค์บอกอีกครับในข้อ9นะ บอกว่าอย่าทำแบบนี้ เราเป็นผู้รับใช้เช่นเดียวกับท่านครับ นะ ทำไมยอห์น ทำไมต้องทำผิด2ครั้งเพราะสิ่งที่ยอห์นเห็นมันเป็นความยิ่งใหญ่มากครับ และเป็นความที่น่ายำเกรงพระเจ้าอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของยอห์น นะครับและความหวังใจในความจริงที่เกิดขึ้นที่มองเห็นนั้น เป็นความดีใจอย่างที่สุดครับ อย่างที่สุดมันหาที่เปรียบไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงอยาก นมัสการพระเจ้า นะครับ จนกลับกลายเป็นว่าลืมไปว่าคนที่มาบอกถ้อยคำเหล่านั้นคือทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ก็ดีครับเตือนยอห์นเห็นไหมครับอย่าทำแบบนี้ ดังนั้นเตือนใจพวกเราครับ อย่านมัสการสิ่งอื่นใด อย่านมัสการ ผู้รับใช้ด้วยกัน อย่านมัสการสถานที่ อย่านมัสการแม้กระทั่งแต่ไม้กางเขน เรานมัสการพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวถูกไหมครับ ไม้กางเขนเป็นเพียงสัญลักษณ์ นะฮะพี่น้องไม้กางเขนอยู่บนเวทีเรายกมือนมัสการเราไม่ใช่นมัสการไม้กางเขนนะ ครับพี่น้อง เรานมัสการพระเจ้าแต่กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของความรักของพระเจ้าแต่รักการทรงไถ่ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้นเป็นเครื่องบอกว่าที่กางเขนนั้นคือที่อัปยศที่สุดครับ ไม่มีที่ไหนอัปยศเท่าที่กางเขนอีกแล้ว นะครับโจรชั่วก็ถูกตรึงบนกางเขน พระเยซูคริสต์ผู้ไม่มีความผิดก็ถูกตรึงบนกางเขนทำไมต้องพระองค์ต้องมารับแบบนั้นนะในนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราครับว่าอย่านมัสการสิ่งอื่นนะ ต้องนมัสการพระเจ้าเพียงผู้เดียวเวลาเรานมัสการพระเจ้าแม้เราจะมองกางเขนแต่ใจของเราเป็นไงครับนึกถึงพระเจ้า ครับและลึกถึงพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์พระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพพระองค์ผู้ทรงจัดเตรียมและทรงเลี้ยงดูพวกเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทูตสวรรค์บอกว่าจงนมัสการพระเจ้าเถิดถูกแล้วครับทูตสวรรค์พูดความจริงเพราะทูตสวรรค์เองก็นมัสการพระเจ้า ดังนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ทูตสวรรค์เองก็เป็นผู้รับใช้เช่นเดียวกับเรา เราต้องนมัสการพระเจ้าร่วมกันกับทูตสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันครับ พี่น้องครับในเป้าหมายคำเผยพระวจนะ เพื่อเราทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้า เพื่อเราจะนมัสการพระเจ้าครับ สิ่งนี้สำคัญนะครับคริสตจักรทั้งหมดในประเทศไทยและทุกท่าน ควรเป็นคริสตจักรที่นมัสการ พระเจ้าของเราครับ ต่อไปครับข้อ10ครับ ข้อ10บอกว่า และทูตสวรรค์บอกข้าพเจ้าว่าอย่าผนึกตาปิดคำพยากรณ์ในหนังสือนี้เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานั้นแล้ว นะครับ ทูตสวรรค์บอกเลยครับอย่าผนึกตาปิดหมายความว่าไงต้องบอกออกไป บอกออกไปครับ เพราะอะไรครับปรารถนาให้คนกลับใจ ทำไมต้องให้คนกลับใจเพราะคนในปัจจุบันและคนที่ไม่อยู่ในการดูแลของพระเจ้าหมายความว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคนที่ไม่มีพระเจ้าอ่ะ ชีวิตเขาถูกครอบงำด้วยวิญญาณชั่วใช่ไหมครับ นะ ในพระคัมภีร์บอกว่า เราทั้งหลายนะครับ อยู่ในนะครับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าอยู่ในการ ครอบครองของวิญญาณในย่านฟ้าอากาศดังนั้นคนเหล่านั้นจึงเป็นคนอธรรมครับ เมื่อเป็นคนอธรรม ความประพฤติก็เป็นความประพฤติอธรรมครับ ความประพฤติโสมม นะดังนั้นพระเจ้าปรารถนาให้คนเหล่านี้กลับใจ พี่น้องครับ พระเจ้าให้คำเหล่านี้ ต้องถูกเปิดออกและ ต้องเป็นการบอกออกไปครับว่าเวลานั้นใกล้มาถึงแล้วการพิพากษามาถึงแล้วเหมือนที่พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงมาประกาศแผ่นดินสวรรค์ใน ในพระกิตติคุณทั้งหลายนะครับทั้ง4เล่มบอกว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่ ครับเราเหมือนกันเราต้องเป็นตัวแทนของพระองค์ที่ไปบอกคนในโลกนี้ว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาแล้วการพิพากษา สุดท้ายจะมาถึงแล้วต้องกลับใจใหม่พี่น้อง นะในข้อ11นะครับบอกว่าจงคนอธรรมประพฤติการอธรรมต่อไป คนโสมมประพฤติการโสมมต่อไป นะครับ ในที่นี้ นะครับหมายความว่าไงครับเป็นการเรียกร้องบอกพวกเราว่า บอกคนอธรรมด้วยนะ ถ้าเขายังประพฤติอาธรรมอยู่ การลงโทษอย่างรุนแรงในหนังสือวิวรณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขา ถ้าเขายังอาธรรมต่อไปบั้นปลายจะถูกการพิพากษา นะครับบอกเข้าไปครับ การโสมมถ้ายังโสมมต่อไปนะครับยังล่วงประเวณีต่อไป ยังเป็นชายรักชายต่อไปยังเป็นหญิงรักหญิงต่อไปสุดท้ายปลายทางจะถูกการพิพากษาอย่างรุนแรง นะครับและเป็นการพิพากษาสุดท้ายคือลงไปในบึงไฟนรกชั่วนิรันดร์ ดังนั้นเป็นคำเตือนพวกเราด้วยให้เราออกไปบอกครับ คนอธรรมคนโสมม บอกเขาว่าถ้าเขายังอธรรมต่อไปเขายังชั่วต่อไปเขายังอยู่ในความบาปต่อไป สุดท้ายการพิพากษาอย่างรุนแรงจะเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนท่านที่รักครับไม่มีใครแล้วครับ ที่ ไม่อยากไปสวรรค์ ถึงแม้จะบอกพูดกันเล่นๆว่าโอ้นะไปนรกนะเพื่อนเยอะดี แต่ท่านที่รักครับ เชื่อเถอะครับ เมื่อถึงวันเวลาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ครับคนเหล่านั้นจะกลัวความตายและไม่อยากจะตาย นะ เพราะ เขาอยู่ในความบาปและเขาก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปมากแค่ไหนและบั้นปลายชีวิตหลังความตายต้องพบประสบเจอ กับการพิพากษาก็คือลงนรก ครับ ท่านที่รัก คนทุกคนไม่อยากลงนรกครับ นั้นเราต้องเตือนครับเราหน้าที่ของเราคือเตือนเขาบอกเขายังชั่วอยู่เหรอเอาชั่วให้สุด ไปสุดที่ไหนสุดที่นรกครับ ยังโสมมอยู่เหรอเอาไปโสมมให้สุด ไปสุดที่นรกครับ แต่พวกเราในฐานะธรรมิกชนข้อ11บอกว่า ให้คนชอบธรรม ยังยืนหยัดมั่นคงอยู่ในความชอบธรรมต่อไป คืออยู่ในความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ต่อไปพี่น้องจำได้ไหมครับเราทั้งหลายเนี่ยไม่มีความชอบธรรมของตัวเองนะ เราทั้งหลายกำลังสวมความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์นั้นเราต้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ตลอดไปครับจนกว่า นะครับจะไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ถูกไหมครับ เพราะความชอบธรรมนั้นเกิดจากความเชื่อที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมนั้นจะเป็นเหตุทำให้เราอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า พระองค์ทรงหนุนใจเราด้วยให้เราบริสุทธิ์นะครับอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้น ธรรมิกชนของพระเจ้าต้องละเว้นจากความบาปทุกอย่างครับ ต่อสู้ครับ พี่น้องครับต่อสู้ความบาปด้วยพระวจนะพระเจ้าเอาตัวเองใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าด้วยการอ่านพระวจนะ นะครับพระวิญญาณพระเจ้าจะช่วยให้พระวจนะเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงเราครับเปลี่ยนแปลง mindset เราเปลี่ยนแปลงความคิดเราวันนี้ถ้าเราอธิษฐานอย่างเดียวขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราโดยที่เราไม่อ่านพระคัมภีร์สุดท้ายครับชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับเพราะการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คือการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้พระวจนะพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรานะครับหลายคนไปนะครับบอกว่าไปรับไฟพระวิญญาณมานะครับไปรับพระวิญญาณมาล้มคว่ำล้มหงายสุดท้ายลุกขึ้นมาชีวิตก็เป็นเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ถ้าเขาไม่อ่านพระวจนะพระเจ้า แต่ถ้าเขาฟื้นขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่านพระวจนะพระเจ้านั่นแหละครับจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ แต่ถ้า นะครับไปรับไฟล้มคว่ำล้มหงายมาแล้วลุกขึ้นมาไม่ทำอะไรชีวิตก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมและอาจจะแย่กว่าเดิมเสียด้วยซ้ำนะผมเห็นมาแล้วนักต่อนักนะครับดังนั้น ถ้อยคำเหล่านี้จึงหนุนใจพวกเราอย่างมากครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ ด้วยการถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยความชอบธรรมด้วยความบริสุทธิ์และไม่เพียงเท่านั้นอย่าหยุดในการที่จะประกาศเป็นพยานและบอกกับผู้คนทั้งหลายที่ยังอยู่ในความชั่วความบาปด้วยว่า บั้นปลายชีวิตของเขา เขาจะพบกับการพิพากษาที่รุนแรง สิ่งที่เขากลัว หวาดกลัว สยดสยองจะเกิดขึ้นกับเขา วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นวันแห่งความน่าสยดสยองพี่น้องจำได้ไหมครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนนะครับ ต้องช่วยกันครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือที่จะนำพระมหาบัญชาของพระเจ้าไปช่วยให้คนที่ยังไม่ได้กลับใจสำนึกตัวครับ เขายังไม่กลับใจไม่เป็นไรแต่ต้องให้เขารู้ตัวก่อนว่าเขาจะพบเจออะไรขอพระเจ้าทรงเมตตาพวกเราทุกคนนะครับเอาละครับพี่น้องที่รักครับวันนี้นะ หยุดตรงนี้ก่อนแล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราพบกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ